5 คุณสมบัติของธุรกิจที่เศรษฐีจะเลือกทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังผ่านหนังสือเล่มนี้ครับ The Millionaire Fastlane สวัสดีครับเซนเซแป๊ะวิทูลสูงกิจบูล Channel สรุปให้นะครับ ในคลิปก่อนๆผมมีพูดถึงเรื่องเศรษฐีกับผมสมัยที่เป็นคนทำงานประจำคิดต่างกันอย่างไร และผมก็มีอ้างอิงถึงหนังสือเล่มนี้เอาไว้นะครับ ในหัวข้อว่าพี่ที่เป็นเศรษฐีท่านนั้น เขาเลือกที่จะควบคุมธุรกิจด้วยตัวเขาเอง แล้วก็ลงทุนหุ้นน้อยมาก อาจจะประมาณสักไม่ถึง 5 หรือ 10% ของความมั่งคั่งที่เขามีนะครับ อีก 95% เขาเลือกที่จะทำธุรกิจด้วยตัวเองเนาะแล้วเหตุผลอะไรที่คนส่วนใหญ่หรือเศรษฐีมักจะเป็นเจ้าของธุรกิจมากกว่าคนที่ทำลงทุนในหุ้นนะครับ ซึ่งเราคงไม่ได้ปฏิเสธว่ามีคนที่มั่งคั่งจากการลงทุนหุ้นอย่างเดียว ยกตัวอย่างเช่นวอร์เรน บัฟเฟตต์ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราลองไปดูมหาเศรษฐีที่เราไล่อันดับตั้งแต่1ไปจนถึง100อะครับ ประมาณสักผมเชื่อว่า 80% นะทำธุรกิจส่วนตัวกันทั้งนั้นเลยครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองถึงว่าถ้าเราจะมั่งคั่งได้การทำธุรกิจก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ในหนังสือเล่มนี้นะ คุณ MJ DeMarco นะครับซึ่งเป็นเจ้าของหนังสือเนี่ยก็เป็นนักธุรกิจที่ก็เรียกได้ว่าเป็นเศรษฐีในระดับหนึ่งเลยนะ มีความมั่งคั่งประมาณหนึ่งเขาก็ถอดรหัสเอาไว้ให้นะครับ ซึ่งจริงๆทั้งเล่มเลยหนามากผมมีรีวิวเอาไว้ด้วยถ้าสนใจก็เดี๋ยวลองไปดูในคลิปที่ผมรีวิวหนังสือเต็มๆเอาไว้ให้ แต่วันนี้ผมจะหยิบมาแค่เฉพาะที่ผมอ้างอิงกับคลิปก่อนหน้านะครับ ก็คือ 5 สิ่งที่ สำคัญต่อการจะเลือกทำธุรกิจของเศรษฐีนะครับ มีอะไรบ้าง 5 อย่าง รอบที่แล้วผมพูดเอาไว้อาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนัก รอบนี้ขอเจาะลึกไปทีละอันละกันนะครับ 1 คือต้องเป็นสิ่งที่คนอื่นต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากทำ 2 คือมันจะต้องเข้าถึงได้ยาก หรือไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้ 3 นะครับ ต้องการเข้าถึง 3 คือควบคุมครับ คือเราจะต้องมีความสามารถในการบริหารจัดการ แล้วก็ควบคุมได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ 4 คือต้องสามารถสเกลได้หรือว่าขนาดนั่นเองนะครับ ขยายขนาดได้ไม่รู้จักจบจากสิ้น แล้วก็ 5 คือจะต้องไม่ยึดโยงกับเวลาของเราครับ นี่คือ 5 คุณสมบัติของธุรกิจ หรือเวลาเศรษฐีเขาจะทำธุรกิจ เขาจะคิดถึงใน 5 ตัวนี้นะครับ ถ้าอ้างอิงจากหนังสือเล่มนี้นะ ถ้าสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้เผื่อว่าใครจะไปซื้อนะครับ เป็นเล่มที่ ผมซื้อ 3 รอบนะครับ เพราะว่าแจกคนอื่นหมด <laughs> นะ ผมคิดว่าเป็นหนังสือที่ดีจริงๆนะฮะ ทีนี้ขยายกันทีละอันนะครับ อันที่ 1 คือ ต้องการนะฮะหนังสือเนี่ยบอกเอาไว้ว่าสิ่งที่คนส่วนใหญ่ที่เริ่มต้นทำธุรกิจพลาดมากที่สุด อาจจะรวมถึงผมด้วยนะ คือฉันอยากทำสิ่งนั้น ฉันอยากทำสิ่งนี้ ตอนแรกผมก็คิดว่าไม่ผิด แต่หนังสือเล่มนี้เขาเป็นคนตรงไปตรงมามาก เขาบอกว่าผิดถึงขั้นผิดมหันต์ครับ เพราะคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่คุณทำมันจะมีคนซื้อหรือเปล่า ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำคือตรงกันข้ามครับว่า มีใครต้องการอะไรบ้างแล้วฉันสามารถทำสิ่งนั้นได้หรือเปล่าถ้าพูดกันศัพท์ภาษาเศรษฐศาสตร์ก็คือแทนที่คุณคิดว่าคุณอยากจะ supply อะไรคุณต้องไปหาว่ามี demand อะไรบ้างในตลาดแล้วคุณสามารถ supply สิ่งนั้นได้ไหม ตรงกันข้ามนะครับถ้าคุณ supply คือคุณอยากทำสิ่งนี้แต่มันไม่มีใครซื้อเลยยอดขายก็ไม่เกิดขึ้นมันก็ทำธุรกิจไม่ได้ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยในหนังสือเล่มนี้บอกว่าจงอย่าทำในสิ่งที่ตัวเองรัก เว้นเสียแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มีคนต้องการนะครับอันนี้คือข้อยกเว้นก็พูดง่ายๆก็คือตรงข้ามคือยังไม่ต้องสนก็ได้ครับว่าสิ่งที่คุณทำคุณชอบหรือมันไม่ชอบถ้ามันได้เงินคุณทำไปก่อนเถิดเนาะคือถ้ามันมีคนต้องการแล้วมันขายได้นะ ยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนชอบทำกับข้าวก็ได้ครับแต่คุณรู้ว่าถ้าคุณทำจะมีคนแถวนั้นกินแน่ๆเพราะว่ามันอยู่ใกล้โรงเรียนมันอยู่ใกล้อะไรดีไม่ดีอีกเรื่องนึงนะแต่เนี้ยคือคุณสมบัติหรือ concept ง่ายๆครับว่าหาความต้องการให้ได้ก่อนนะครับแล้วค่อยลองดูว่าตัวเราสามารถจะทำสิ่งนั้นได้ไหมเพราะธุรกิจหรือว่าการทำงานรายได้ครับก็เกิดจากการแก้ปัญหาให้ใครสักคนใดคนหนึ่งนี่แหละนะครับโอเคเนาะ เอาจาก demand ก่อนอย่าเอา supply นี่คือหัวใจหลักของการสร้างธุรกิจครับคือหาความต้องการก่อน อันถัดไปนะครับคือเข้าถึงคืออะไร เข้าถึงเนี่ยครับมันคือไม่ใช่ว่าใครทุกคนก็ทำได้ครับถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจนั้นให้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนในหนังสือก็พูดเอาไว้ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องพิจารณาด้วยก็คือว่ามันไม่ใช่ว่าใครก็สามารถจะมาทำแข่งกับคุณได้ในเวลาสั้นๆคุณจะต้องมี advantage คุณต้องมี edge ก็คือมีแต้มต่อบางอย่างนะครับที่ใครก็ไม่สามารถจะมาแย่งลูกค้าจากคุณได้พอนึกภาพออกไหมครับผมจะนึกถึงธุรกิจนี้นะ ถ้าใครที่ไปที่ต่างจังหวัดจังหวัดกาญจนบุรีเวลาคุณขับเข้าไปอะครับคุณก็จะเคยเจอตามข้างทางอะบางทีเขาก็จะมีถ้าเป็นแถวๆเส้นบ้านผมอะมันจะเป็นไก่ต้มน้ำปลาครับไก่ต้มน้ำปลาเนาะตอนแรกมันก็มี1สาขา2สาขาคนก็เข้าเยอะมากเลยเฮ้ยไก่ต้มน้ำปลาจังหวัดกาญจนบุรีเป็นยังไงนึกออกไหมครับหรือถ้าคุณไปต่างจังหวัดอื่นมันก็จะมีแบบขายผลไม้ขายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับคำถามคือ คุณเห็นด้วยกับผมไหมว่าธุรกิจแบบนี้เข้าถึงง่ายก็คือโอเคไก่ต้มน้ำปลาใช่ไหมคุณก็ไปซื้อมาว่าไก่ต้มน้ำปลารสชาติเป็นยังไงคุณก็ไปหาพ่อครัวที่เขาถามเขาก็ได้ว่ามันน่าจะต้องเป็นยังไงคุณ search ใน YouTube คุณก็จะได้คำตอบว่าทำไก่ต้มน้ำปลาทำยังไงใช่ไหมครับเสร็จแล้วมันไม่ต้องมีค่าเช่าที่นี่ใช่ไหมคุณก็ไปวางร้านไว้ก็ได้หรือถ้าคุณรู้ว่าตรงนี้มันแบบพอจะเช่าได้คุณก็ไปเปิดแล้วคุณก็ขายแข่งกับเขาได้เลยสุดท้ายมันก็จะเป็นสงครามราคาแล้วนะครับ ธุรกิจที่คุณเคยเฟื่องฟูมากๆสุดท้ายมีคนมาแข่งสุดท้ายมันของมันเหมือนกันอ่ะมันดีไม่ต่างกันสุดท้ายมันก็ต้องแข่งกันที่ราคาถูกต้องไหมครับดังนั้นเนี่ยการที่ว่าเฮ้ยธุรกิจเราอ่ะมันไม่ใช่ว่าใครก็มาแข่งได้มันเข้าถึงได้ยากเนาะ ผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จำเป็นนะครับบางครั้งถ้าเป็นของที่ใกล้กันละเซนเซทำยังไงคุณก็ต้องมีแบรนด์นะครับหรือคุณต้องมีอินโนเวชันอะไรบางอย่างนะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดคุณจะขายเสื้อใช่ไหมครับ เสื้อมันใครก็ทำได้ใช่ไหมครับคุณก็ไปหาซัพพลายเออร์มาใช่ไหมแล้วคุณก็ไปปั๊มลายมาถูกต้องไหมครับแต่ถ้าคุณมีอินโนเวชันอย่างเช่นเสื้อฉันน่ะเหมาะมากในช่วงสงกรานต์เพราะว่ามันจะไม่อมน้ำคุณสาดปุ๊บแป๊บเดียวมันจะแห้งไอ้อย่างเงี้ยคืออินโนเวชันใช่ไหมครับคุณก็อาจจะอยู่รอดในตลาดได้อันนี้ก็คือคุณจะต้องทำธุรกิจอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ใครก็มาทำแข่งกับคุณได้แบบโดยดีดนิ้วมืออันนี้คือคุณสมบัติที่หนังสือเล่มนี้เล่าให้ฟังนะครับ ข้อถัดไปต้องการไปแล้วนะครับเข้าถึงไปแล้วควบคุมคืออะไรถ้าเชื่อมโยงกับคลิปวิดีโอก่อนหน้า คือ อย่างยกตัวอย่างนะ YouTube Affiliate อย่างเงี้ยนะครับหรือGoogle AdSense หรืออะไรก็ตามที่เราทำผ่านแพลตฟอร์มย้ำนะผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะครับมันเป็นรายได้เสริมที่ดีมากบางคนทำถึงขั้นเป็นรายได้หลักเลยก็ได้แต่ถ้าเราพูดกันอย่างตรงไปตรงมาตอนนี้คุณจะสังเกตเห็นแล้วว่าจะมีเริ่มมียูทูบเบอร์บางคนที่เขาเคยดังมากๆแล้วเขาก็ประกาศเลิกทำ YouTube ใช่ไหมครับลึกๆเบื้องหลังนะอันนี้ผมขออนุญาตเดาแล้วกันอย่าเพิ่งเชื่อผมทั้งหมด 100% เนาะคือมันไม่กำไรเหมือนก่อนครับนี่แหละคือความหมายของการควบคุมครับในหนังสือก็พูดเอาไว้อีกว่าถ้าคุณไม่สามารถจะกำหนดตัวแปรกำไรสุทธิของคุณได้ธุรกิจนั้นอาจจะเป็นธุรกิจที่ความเสี่ยงสูงหรือทำแล้วอาจจะไม่ยั่งยืนไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับ หลายท่านอาจจะมีคำในใจว่าแล้วอย่าง MrBeast อย่างเงี้ย200 ล้านผมคิดว่าเขาใหญ่พอที่จะต่อรองกับ YouTube ได้ คือคุณจะเคยเห็นบางคนที่เขาได้โล่เงินโล่ทองแล้วเนาะหรือ follower ตาม20 ล้าน 30 ล้านนะคือเขาเป็นแหล่งสำคัญที่จะมีผลต่อรายได้หลักของ YouTube หรือแพลตฟอร์มนั้นๆนะผมคิดว่าเขาจะมีอำนาจในการเจรจาต่อรองสิ่งพิเศษที่ user ทั่วไปจะเข้าถึงไม่ได้เนาะคือแสดงว่าเขาอาจจะต้องมีความสามารถพิเศษบางอย่างในหัวข้อเข้าถึงนะเขาถึงจะสามารถต่อรองได้เขาก็ควบคุมบางอย่างได้โอเคไหมครับหรือบางคนลงทุนหุ้นถ้าเขาถือหุ้นใหญ่เขาก็มีความสามารถในการที่จะเข้าไปควบคุมหรือไปกำหนดบางอย่างได้ยกตัวอย่างเช่นวอร์เรน บัฟเฟตต์อย่างเงี้ยครับคุณลุงก็เป็นคนที่ถือหุ้นใหญ่สัดส่วนเยอะเขาก็จะมีให้คำแนะนำแน่นอนว่าเขาไม่ได้ไปควบคุมกิจการทุกอย่างแต่ว่าเขาก็จะมีความสามารถในการบอกได้หรือว่าแนะนำบางอย่างได้แล้วถ้าผู้ถือหุ้นเชื่อหรือว่าเขาเรียกอะไร ให้ความเรียกอะไรรับฟังเนี่ยไหมเขาก็จะปรับตามสิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกแต่ว่าถ้าเกิดเรามี100หุ้นหรือ1,000หุ้นผมคิดว่าอำนาจในการเจรจาต่อรองหรืออำนาจในการควบคุม ผลกำไรอ่ะมันก็คงไม่ได้เท่ากับคนใหญ่ๆอย่างมิสเตอร์บีหรือวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่ผมพูดถึงผมว่าหลายๆท่านพอนึกภาพออกเนาะ ผมจะชอบพูดเปรียบเปรยไว้เหมือนกันในหนังสือก็พูดเอาไว้ครับว่า ถ้ามันเป็นธุรกิจที่คุณนึกภาพออกว่าถ้าเขาเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยน policy บางอย่างอย่างเช่นเคยให้กำไรสุทธิหรือผลตอบแทน 15% สำหรับคนที่ทำ affiliate อย่างเงี้ยครับแล้วอยู่ๆวันดีคืนดีเขาบอกว่าผมขอลดเหลือ 10 แล้วคุณไม่มีอำนาจต่อรองเลยแสดงว่าเราควบคุมไม่ได้มันคล้ายกับการที่เรานั่งไปข้างหลังรถหรือเราไปกับผู้เราเป็นผู้โดยสารนะครับแล้วเจ้าของแพลตฟอร์มหรือเจ้าของธุรกิจหรือคนที่เราไปร่วมหุ้นด้วยเขาเป็นคนคุมพวงมาลัยถ้าเขาพาเราไปถึง ฝั่งก็โอเคใช่ไหมแต่ถ้าเขาเลี้ยวหักแล้วลงเหวไปอย่างเงี้ยครับมันคือเราควบคุมอะไรไม่ได้เลยเขาตายเราตายไปด้วยในหนังสือเล่มนี้ก็เลยพูดถึงเรื่องของว่าเฮ้ยเช็คก่อนนะว่าธุรกิจของคุณน่ะคุณควบคุมมันได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้หรือเปล่าแน่นอนมันจะมีบางเรื่องที่ควบคุมได้ยากเนาะอย่างเช่นนโยบายรัฐอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมครับแต่ มันควรจะต้องควบคุมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้อันเนี้ยคงบอกชัดๆไม่ได้ว่าอะไรที่แบบว่าเรียกว่าควบคุมได้อะไรที่เรียกว่าควบคุมไม่ได้เนาะหรือควบคุมได้ยากใช่ไหมครับแต่ในความคิดคือธุรกิจนั้นๆนะคุณควรจะต้องเป็นคนกำหนดทิศทางได้ว่าคุณอยากจะให้มีกำไรเท่าไหร่ต่อรองได้ไหมนะครับอันนี้คือควบคุมนะ อันที่4ครับคือขนาดหรือการสเกลนั่นเองเนาะ ผมเพิ่งอ่านหนังสือเล่มนึงมาแล้วเขาให้ไอเดียไว้น่าสนใจมากเลยคือสมมุติว่า ไล่มันตั้งแต่อันที่1จนถึงอันที่3เลยนะคุณรู้แล้วว่า คุณเนี่ยอยู่ใน location ที่ไม่มีร้านราเมงเลยแต่คนเนี่ยครับตามหาราเมงกันเยอะมากเผอิญมากเลยว่าเราก็สนใจเรื่องการทำราเมง ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ติ๊กถูกได้แล้วก็คือมีคนต้องการใช่ไหมครับถ้าคุณเปิดร้านหรือคุณลอง survey แล้วคุณลองทำแบบเสาร์อาทิตย์ขายดูแล้วมันขายหมดอ๋อแสดงว่าแถวๆนี้ย่านนี้มันมี demand ของร้านราเมงใช่ไหมครับติ๊กถูกเรื่องต้องการได้แล้วนะครับถัดไปครับคือเข้าถึงโอเคคุณมีสูตรคุณย่า สูตรเก่าแก่เจ้าเก่าที่แบบเจ้าคุณปู่สมมติเฉยๆเนาะหรือคุณมีสูตรพิเศษอะไรบางอย่างที่ทำให้ก๋วยเตี๋ยวหรือราเมงของคุณมันมีรสชาติพิเศษแล้วก็ไม่มีใครรู้สูตรของคุณเลยพอนึกออกใช่ไหมครับยกตัวอย่างง่ายๆอย่างไก่ KFC อย่างเงี้ยใช่ไหมครับคือเรากินกันมานานแต่เราก็ไม่รู้ว่าสูตรมันทำยังไงถูกไหมเพราะว่าเขาเก็บไอ้โน้ตฮาวอันนี้ไว้ได้ดีมากหรือโคคาโคล่าอย่างเงี้ยครับเรากินโค้กกันมาตั้งแต่เราเกิดอะแต่เราก็ไม่รู้ว่าสูตรของมันคืออะไรอันเนี้ยมันคือคนจะมาทำเลียนแบบเราได้ยากเหมือนกันเลยครับคุณมีราเมงที่เป็นแบบนั้นของคุณอยู่เนาะคือคนไม่รู้สูตรของคุณแล้วมันอร่อยมากพออันนี้ก็ติ๊กถูกได้ใช่ไหมครับควบคุมคืออะไรโอเคคุณเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมคุณเป็นเจ้าของเงินทุนใช่ไหมครับคุณเป็นเจ้าของที่ใช่ไหมคุณสามารถจะกำหนดราคาขายเองได้โอเคไหมครับอันนี้ก็ดีมากครับคือมันถูกไป3ข้อแล้วว่าอย่างน้อยมันเป็นธุรกิจที่อยู่ด้วยตัวมันเองได้แต่ข้อ4กับข้อ5คือขนาดกับเวลาเนี่ยแหละจะเป็นตัวว่ามันใช่ธุรกิจที่ยั่งยืนและทำให้คุณมั่งคั่งอย่างรวดเร็วหรือเปล่าครับ ขนาดคืออะไร คุณสามารถสเกลมันได้ไหมคุณสามารถจะ copy มันแล้วก็ทำให้มันแบบว่าจาก1ล้านเป็น2ล้านจาก2ล้านเป็น4ล้านจาก4ล้านเป็น8ล้านได้ไหมนะครับสมมุติว่าถ้าคุณรู้ว่า location นี้ตัวคุณขายอยู่มันทำเงินได้1ล้านบาทต่อเดือนสมมตินะครับ คำถามคือ คุณสามารถจะขยายเป็น2ล้านได้ไหมอ่ะคุณขยายจะขยายเป็น4ล้านบาทต่อเดือนได้ไหมคุณสามารถจะขยายเป็น8ล้านบาทต่อเดือนได้ไหมถ้าธุรกิจบางประเภทต้องบอกว่าได้นะครับอย่างร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคุณสามารถจะคิดสูตรแล้วคุณก็ทำแฟรนไชส์แล้วคุณก็ขยายสาขาออกไปโดยที่คุณเป็นคนควบคุมสูตรคุณอาจจะไม่ได้ส่งไอ้ซุปสำเร็จไปให้ว่ามันปรุงยังไงแต่คุณอาจจะส่งไอ้ซุปแบบนี้ไปให้ร้านอื่นๆที่เป็นแฟรนไชส์ให้แล้วก็บอกวัตถุดิบเข้าไปแต่คุณไม่บอกสูตรนึกออกไหมครับถ้าอย่างเงี้ยคุณสามารถจะขยายได้ แต่ถ้าเกิดต้องเป็นคุณเท่านั้นที่เป็นคนปรุงนะครับต้องเป็นคุณเท่านั้นที่เป็นคนลวกต้องเป็นคุณเท่านั้นที่เป็นคนดูแลลูกค้าอย่างเงี้ยเขาเรียกขยายไม่ได้หรือว่าทำขนาดไม่ได้นั่นเองนะครับมันจะมีธุรกิจบางประเภทที่ขยายได้หรือว่าขยายขนาดได้ scalable ได้ธุรกิจบางประเภทที่ไม่ได้ยกตัวอย่างของผมครับ ถ้าผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมจะขยายไม่ได้นะอะไรที่ขยายไม่ได้การบรรยายอย่างเงี้ยครับเพราะว่าคน trust ในตัวเราและก็องค์ความรู้ของเราถ้าเราไม่เอาหน้าเราโผล่ไปบางทีลูกค้าจะไม่ยอมซื้อบริการนึกออกไหมครับถ้าอย่างเงี้ยการเป็นวิทยากรบางทีก็อาจจะขยายไม่ได้แต่ผมจะขยายได้ก็ต่อเมื่อผมทำ Certified Trainer ขึ้นมาหรือคนที่สามารถสอนแทนผมได้ ค่าบริการอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยตามความสามารถและประสบการณ์แต่คุณก็จะมีทางเลือกถ้าในกรณีที่ผมไม่ว่างนะผมมีงานวันนี้แต่คุณก็ต้องการวันเดียวกันนี่แหละเนาะมันซ้อนกันใช่ไหมผมแยกร่างไปไม่ได้แต่คุณสามารถจะเลือกใช้บริการ Certified Trainer ของผมได้เขาไปสอนเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับผมก็จะได้ค่าส่วนแบ่งอย่างเงี้ยเป็นต้นถ้าเราจะขยายหรือว่าเราจะสเกลมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับธุรกิจที่ในหนังสือพูดเอาไว้ก็คือธุรกิจที่สามารถจะขยายขนาดได้แบบไม่รู้จักจบจากสิ้นนั่นเองนะครับพูดง่ายๆคือต้องใช้ระบบนะ ทีนี้ตัวสุดท้ายครับเวลาอะไรคือเวลาเนาะเวลาเนี่ยครับ มันคือเรื่องของว่าคอนเซปต์ของเจ้าของธุรกิจถ้าจำได้ในคลิปที่แล้วนะครับที่บอกว่าเขามี 20-30 ธุรกิจได้พร้อมๆกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่พยายามเอาตัวเองไปเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจแต่ว่าเขาจะพยายามรู้ว่าธุรกิจนี้จำเป็นจะต้องใช้ทรัพยากรเท่าไหร่ใช้เงินเท่าไหร่ใช้คนกี่ประเภทใช้คนประเภทไหนบ้างต้องการร้านค้าไหมต้องการ connection อะไรบ้างแล้วเขาไปรวบรวมมาแต่ว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนทำเองนะครับพอทุกอย่างมันอยู่ตัวเสร็จปุ๊บก็ถอนตัวออกมาเป็นคนมอนิเตอร์เฉยๆนะครับในหนังสือเขาก็จะพูดว่าคุณไม่ควรจะเอาตัวเองไปอยู่ในธุรกิจแต่คุณควรจะเป็นคนสร้างมันขึ้นมาแล้วหาทรัพยากรใส่เข้าไปพูดง่ายแต่ว่ามันทำไม่ง่ายนะผมก็บอกว่าทั้งหมดเนี่ยผมเอามาจากหนังสือนั่นแหละนะครับไม่ได้บอกว่าผมทำเองได้ทุกเรื่องเนาะผมก็กำลังเรียนรู้ไปพร้อมๆกับทุกคนเหมือนกันนะครับเนี่ยก็เลยบอกว่าเป็นหนังสือที่ดีมากนี่แค่เป็นหนึ่งในบทย่อยๆของเขาเองนะครับยังไงเนี่ยผมว่าสำหรับคนที่อยากจะทำธุรกิจคนที่เริ่มมองหารายได้เสริมคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีความมั่นคงในอาชีพมันไม่ค่อยสูงเนาะเราเริ่มกังวลแล้วว่าเฮ้ยเราจะเป็นหนึ่งในคนที่บริษัทมันเลือกให้เราไม่อยู่ต่อหรือเปล่าผมว่าเล่มนี้เป็นเล่มอมัสเลยนะครับ ราคา395 บาทมีแปะไว้ให้ในลิงก์นะครับถ้าสนใจก็ลองไปหาซื้อมาอ่านดูนะแนะนำจริงๆจากใจนะไม่ได้ว่าขายของแต่มันดีจริงๆคุณลองนึกดูดิผมซื้อ3รอบอะนึกออกไหมแล้วก็ไปแจกคนอื่นใช่ไหมครับ เนาะเล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับว่าคุณฟังแล้วคุณได้ไอเดียอะไรบ้างอย่างที่บอกว่าผมเอามาเล่าให้ฟังนะก็ไม่ได้มีถูกไม่มีผิดนะครับยังไงมาแชร์มุมมองกันได้นะครับกำลังอยากจะทำธุรกิจอะไรก็เล่าให้ฟังได้ถ้าชอบคลิปประมาณนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องสรุปให้หน่อยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ